สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นภารกิจที่มีชื่อว่า เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าภารกิจแห่งจักรวาลนะครับ รู้สึกว่าภารกิจนี้เหมาตู้กี่คูปองวันนี้ทีมซีมามีคำตอบนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับมาพร้อมกับ skin ใหม่ของคาเฟนี่นะครับที่มีชื่อว่า Endgame คาเฟนี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคลิปรีวิว skin ของคาเฟนี่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับส่วนคลิปนี้เราจะมาดูกันก่อนนะครับว่ากิจกรรมนี้เหมาตู้กี่คูปองนะครับ ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งของ skin นี้ของ Ilumia นะครับในราคา ในเมื่อมาครั้งที่แล้วเนี่ยหนึ่งปีที่แล้วนะครับโอเค แต่สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยแตกต่างกันนะครับครั้งที่แล้วจะเป็นรูปแบบว่าเหมือนวงกลมเนาะสุ่มแบบวงกลมนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการเปิดช่องนะครับ ก็ กิจกรรมนี้ก็มันมีช่องให้เปิดทั้งหมด สามสิบ ช่องนะครับของรางวัลที่เราเลือกสาม สาม skin ที่เราเลือกมาเนี่ยจะออกทุกๆการสุ่ม แปด ครั้ง แล้วก็สมมติคุณสุ่มครบ ห้า สิบเอ็ด หรือว่า สิบสาม เนี่ยจะได้ของรางวัลตามกำหนดเลยนะครับสมมติคุณสุ่มครบ สิบเอ็ด ช่องหรือว่า สามร้อย กว่าๆคูปองเนี่ยคุณจะได้เป็น skin คาเฟนี่ไปนั่นเองนะครับส่วนราคาเหมาตู้เนี่ยอันนี้นะครับผมไปถามมาแล้วในกลุ่มนะครับก็ยังไม่มีใครสุ่มเลยทุกคนแต่ว่า ผมไปดูมาเมื่อปีที่แล้วนะครับราคาเหมาตู้เนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบเอ็ด คูปองนะครับครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับมันก็จะอยู่ประมาณเท่าเดิมนี่แหละดีไม่ดีเนี่ย อาจจะเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ว่าผมว่า rate เนี่ยก็คือ สามพันสองร้อย ประมาณ สามพันสองร้อย คูปองนี่แหละ rate กลางๆมันทุกคนนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมคิดว่าไม่เกินนี้หรอกถ้ามันเกินเปิดมาใหม่แล้วแม่งแพงกว่า สามพันสองร้อย นะผมว่านะบอกเลยนะว่า มีคนโกรธ จี เอ็ม นะครับเพราะเปิดตัวเนี่ยมันจะมาแพงมันจะมาถูกกว่าตอนที่ ผ่านเวลาปีหนึ่งได้ยังไงใช่ไหมนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผ่านมาปีหนึ่งแล้วจะเหลือกี่คูปองนะครับนะครับฉะนั้น ผมกี่คูปองเนี่ยผมจะการันตีอีกทีในคอมเมนต์แล้วกันนะครับหลังจากที่มีคนบอกใน Facebook มาแล้วนะครับว่าเหมาตู้กี่คูปองสำหรับกิจกรรมนี้นะสำหรับใครที่สุ่มไปแล้วเหมาตู้กี่คูปองก็สามารถมาบอกกันได้นะครับว่าพี่ผมเหมาตู้กี่คูปองอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็ ถามว่ามันสวยไหม skin นี้ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ skin มันอลังการมากๆนะครับแล้วก็ Ultimate Skill ทีหนึ่งนี้เรียกว่า frame rate ตกกันกระจุยกระจายไปหมดนั่นเองนะครับก็น่าสนใจมากสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็กิจกรรมโอ้ skin หายไปแล้ว ตอนแรกผมมากลับมาเล่นกับเพื่อนนะผมเหลือแค่หนึ่งร้อยทุกคนแต่ว่าผมคิดอยู่ว่าเอาหนึ่งร้อยคูปองไปแลกตอนนั้นมันเหลือแค่เก้าสิบห้าแต้มเองทีนี้ผมก็เลยจะเอาใช้คูปองแลกแต่ว่าคิดไปขึ้นมาไม่เป็นไรดีกว่าเพราะ skin ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เป็น skin เอ่อมาลอด legend นั่นเองนะครับประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีพวกอัปเดตแล้วมากมายนะเป็นโรมมิ่งตัวใหม่มาเนี่ยนะครับเรียกว่า จะเก่งหรือจะกุยต้องดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะส่วนภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายทุกคนก็เป็นการแบบว่าเลือกทำเสร็จครบ เลือกของรางวัลหนึ่ง skin ในนี้นั่นเองครับง่ายๆได้ใจความเนาะอืม ประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู
และนี่นะครับเขาก็ตอบผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าเกือบไว้เหลือไว้ทำไมคะเกือบเหมานะครับเขาบอกว่าเหมาคนนี้ถามว่าเหมาตู้กี่คูปองครับคนนี้เขาบอกว่า สองพันแปดร้อย ค่ะแต่ถ้าเหมาเนี่ยจะประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นะครับนี่ ประมาณนี้ทุกคนนะครับเขาบอกว่าเหมาตู้ สามพัน สองพันแปดร้อย ถึง สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็ถือว่าถูกกว่าปกตินะถูกกว่าปกติ นะครับถือว่าถูกกว่าปกติอยู่นะครับประมาณนี้ทุกคนเหมาตู้ สามพันหนึ่งร้อย คูปองนั่นเองนะครับสั้นๆได้ใจความนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับเมื่อกี้โอ้โห ข้อความในเอ่อ ไอ จี นี้สิบกว่าข้อความมันเป็นไปได้ยังไง นะครับเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอเคเราไปดูเลยว่าใครคลิปจบมาแล้วผมกล่องประมาณนี้ไม่เคยคุ้มสำหรับผมแล้วสวัสดีคุณนินนัทนนะผมสวัสดีคุณซีโน่ตลอดเจ็ดวันใน skin ลูอี้นะครับสวัสดีคุณสกายนะผมมันมี skin เช่าเฮ้ยคุณสกายเบี้ยวบิดสวัสดีคุณตาเต๋อแล้วกล่องซูมมาอย่างนี้ไม่คุ้มกันไปซื้อตลอดดีกว่านะสวัสดีคุณโอด้วยครับผมสวัสดีอาร์เรียใครดูจบคลิปนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าสองสี่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันนะผมบ๊ายบายลาลาลา